บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
การเดินทางมาที่ศูนย์บริการ เอ็นที สาขาสุรวงศ์จากรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เมื่อออกจากทางออกที่ 1 แล้ว ให้เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตามทางมาเรื่อยๆประมาณ 250 เมตร เมื่อเจอแยกถนนทรัพย์ศรีพระยาจะเห็นป้ายสำนักงานบริการโทรศัพท์สุรวงศ์ ให้เลี้ยวซ้ายแล้วเดินต่อไปประมาณ 150 เมตร จะพบกับอาคารดิสโก้ทาวเวอร์ทางด้านขวามือ ศูนย์บริการ เอ็นที สาขาสุรวงศ์ตั้งอยู่บนอาคารดิสโก้ทาวเวอร์ชั้น 10 ศูนย์บริการ เอ็นที สาขาสุรวงศ์มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิผู้เข้าใช้บริการทุกราย รวมไปถึงการสแกนไทยชนะก่อนเข้าใช้บริการ ศูนย์บริการ เอ็นที สาขาสุรวงศ์มีการบริการลูกค้าที่หลากหลาย ได้แก่งานบริการลูกค้า งานรับชำระค่าบริการ งานบริการด้านข้อมูลข่าวสาร และงานรับเรื่องร้องเรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มาใช้บริการทุกท่าน ระบบ Virtual PABX เป็นบริการตู้สาขาที่ไม่มีตู้สาขาแต่เป็นการทำงานผ่านระบบ Cloud Server ทำให้สามารถโอนสายไปที่เลขหมายภายในที่อยู่ต่างอาคารได้ เนื่องจากทางศูนย์บริการมีความต้องการให้ลูกค้าเข้าถึงบริการที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว
ทีโอที สาขาสุรวงศ์สวัสดีค่ะ กรุณากดเลขหมายภายในที่ท่านต้องการติดต่อ
ศูนย์บริการ เอ็นที สุรวงศ์สวัสดีค่ะ
ระบบฐานข้อมูลอาคารสูง ถูกจัดทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาข้อมูลโครงข่ายภายในอาคาร เพื่อที่ทางศูนย์บริการจะสามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ โดยประกอบไปด้วยข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์และข้อมูลในการให้บริการ ศูนย์บริการ เอ็นที สาขาสุรวงศ์มีบริการจัดส่งสินค้าและรับชำระเงินนอกสถานที่ณสถานประกอบการ เช่นกองตำรวจตรวจคนเข้าเมือง รวมทั้งอพาร์ตเมนต์และลูกค้ารายใหญ่